ใครดู EP ล่าสุดของก้อยนัตตี้ดรีมแล้วบอกไม่สะดุดหูบอกเลยว่าไม่น่าใช่ค่ะ เพราะในตอน Outing 2 ถามเปิดใจชอบเทปไหนที่สุด ก็จะมีทั้งช็อตขำช็อตแรงและช็อตที่แฟนๆฟังแล้วต้องหยุดคิดตามค่ะ ซึ่งหนึ่งในช่วงของรายการของ EP นี้นะคะ ทั้ง 3 สาวเนี่ยเปิดพื้นที่ให้ทีมงานตอบคำถามกันแบบตรงๆค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่โยนโจทย์ให้ครีเอทีฟของรายการนะคะ กับคำถามเล่นๆค่ะว่าถ้าต้องคิดคอนเทนต์ TikTok เอายอดล้านวิวล้วนๆ ไม่สนภาพลักษณ์ไม่สนความเรียบร้อย แต่ละคนเนี่ยก้อยนัตตี้ดรีมอะค่ะ ควรทำคอนเทนต์อะไร เรียกได้ว่าคำตอบของครีเอทีฟท่านนี้นะคะ เรียกเสียงฮาให้กับทั้ง 3 สาวได้จริง ๆ ค่ะ ซึ่งก็ได้ตอบว่าของนัตตี้คือโทรหาแฟนเก่า ของดรีมคือไปเดทกับพระเอก MV ทุกคน เช้าคนหนึ่งกลางวันคนหนึ่งเย็นคนหนึ่งค่ะ ส่วนของสาวก้อยเนี่ยกลับถูกโยนให้เป็นหน้าที่ของคนดูนะคะ ซึ่งก็ได้ตอบว่าให้คนดูตอบแทนว่าจะทำยังไงของคอนเทนต์ของก้อย ถึงจะได้ล้านวิวค่ะ แต่พอถึงช่วงให้เลือกคอนเทนต์ที่แต่ละคนชอบที่สุดนะคะคำตอบของสาวก้อยนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่หลายคนยังจำได้ดีค่ะ นั่นก็คือ EP เดินป่าค่ะคุณผู้ชม EP นี้นะคะ ถือเป็นการเดินป่าครั้งแรกของก้อยกับรายการปล่อยกูไปค่ะ ที่ชาวโซเชียลเนี่ยเคยแชร์กันสนั่นกับทริปที่ก้อยและก็ท็อปทศพล ออกเดินป่าด้วยกันกับกลุ่มเพื่อนนะคะ ที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวจังหวัดอุตรดิตถ์ระหว่างทางขึ้นเขานะคะ หลายคนก็สังเกตเห็นชัดว่าหนุ่มท็อปทศพลเนี่ยคอยเดินตามก้อยอยู่ตลอด เหมือนคอยระวังหลังให้ แล้วก็ยังมีโมเมนต์ที่เฟยพูดกับทุกคนว่า ค่อยๆเดิน ใครเดินไม่ไหวบอก เราจะหยุด และสาวก้อยนะคะ ก็ยกมือบอกว่าไม่ไหวค่ะ หนุ่มเฟยนะคะ ก็ได้พูดว่ากลับ แต่หนุ่มท็อปนะคะก็พูดแทรกขึ้นมาว่าใครไม่ไหวบอกเราไปรอข้างบน ก่อนที่หนุ่มเฟยเนี่ยจะแซวต่อแบบรู้ทันทีว่า คนอื่นไม่ไหวบอกเฟย ถ้าก้อยไม่ไหวบอกท็อปช็อตนี้เองนะคะ ที่ทำให้แฟนๆเนี่ยแซวกันไม่หยุดว่าภูสอยดาวทริปนั้นหวานเกินกว่าที่คิด แต่ยังไงก็ตามนะคะ ในรายการเนี่ยสาวก้อยได้อธิบายเหตุผลที่เลือกคอนเทนต์เดินป่าว่า คือรู้สึกว่ามันออกจาก safe zone จริง ๆ แล้วพื้นฐานเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่ออกจาก safe zone อยู่แล้ว พร้อมกับเล่าถึงความเหนื่อยความท้อและความรู้สึกว่าสุดท้ายมันกลายเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีค่ะ จนทำให้สาวก้อยนะคะ เลือกคอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ที่ชอบที่สุดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่แฟนๆ ได้เห็นโมเมนต์นี้ช็อตนี้นะคะ ก็ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ค่ะบอกว่า พี่ก้อยคือหลุดล้นเขินชัดเจนมาก ตอนถามสนุกครีเอทีฟว่าให้ทำคอนเทนต์อะไรเสนอค่ะ Vlog Date ก้อยท็อป 1 วันแบบจัดเต็ม รับรองวันเดียว 1 ล้านวิวสบายมาก และก็ได้มีคอมเมนต์นะคะ ได้บอกว่าคอนเทนต์น้องก้อยไปเดทแบบแฟนกับพี่ท็อป แล้วก็ยังมีคอมเมนต์ต่อนะคะ บอกว่าก้อยท็อปแฟน day แฟนกันแค่วันเดียว100 ล้านวิวไปเลย ของนัตตี้ไม่อยากให้ทำคอนเทนต์แฟนเก่า เพราะเวลามีเรื่องแฟนเก่าเข้ามาทีไร มีคอมเมนต์ลบเยอะ อยากให้ทำคอนเทนต์สลับร่างกับพี่แมน 24 ชั่วโมง หลายคนนะคะ หลายเม้นต์เข้ามาเม้นต์ถึงหนุ่มท็อปทศพลจริง ๆ ค่ะ ซึ่งก็ได้เม้นต์บอกว่าท็อปก้อยต้องมาแล้ว My Ambu Love พี่ท็อปมาหนูสัญญาว่าจะเอาล้านหนึ่งภายในวันเดียวมาให้ค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าคอนเทนต์ยายก้อยล้านวิวไม่ยากเลยค่ะ รู้ๆกันนะ เกินล้านแน่จะบ้าแค่คิดก็สนุกแล้ว เพราะมีบอกนะคะ บอกว่าก้อยท็อปยอดวิวล้นแน่ๆ ยังได้บอกอีกค่ะว่ารอคอนเทนต์ท็อปก้อยนะคะทะลุล้านแน่นอน ปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้นะคะ บอกว่าเป็นเอกฉันท์ที่สุดคอนเทนต์ก้อยท็อปต้องมาแล้วค่ะ เรียกได้ว่า EP นี้ช็อตนี้นะคะ ก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยอดโยงถึงหนุ่มท็อปทศพลไม่ได้จริงๆ ทั้งอยากให้ก้อยทำคอนเทนต์อะไรให้ได้ล้านวิวใน TikTok แล้วก็คอนเทนต์ที่ก้อยชอบที่สุดก็คือคอนเทนต์เดินป่า หลายคนก็อดโยงไปถึงหนุ่มท็อปทศพลไม่ได้จริงๆค่ะคุณผู้ชม